เคยมีคนถามครับว่าไอ้ที่ไปเนี่ยไปทำอะไรกัน วันนี้เราจะขอมาเล่าให้ฟังครับว่าไอ้ที่ที่ไปเนี่ย พวกเราไปทำอะไรกัน การเดินทางไปพื้นที่สุดห่างไกลครับ เราไปบริจาคของ เราไปสร้างฝาย สร้างแหล่งน้ำ ติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ให้กับชุมชน รวมถึงโรงเรียน ที่ได้ชื่อว่าอยู่ลึกที่สุดที่หนึ่งของประเทศไทย ที่นี่ มอตะลัวครับ
เราออกเดินทางด้วยรถยนต์จากกรุงเทพในช่วงเช้าครับ แผนที่เราคุยกันเอาไว้ก็คือ เราตั้งใจจะไปถึงจุดหมายแรกของเราในวันนี้ให้ได้ก่อนที่จะค่ำครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเสีย
สวัสดีสวัสดี
เป็นไงบ้าง
บ้านเป็นไงเตอ แตก แต่นี่เห็นมีศูนย์ก็เปลี่ยน
เกือบเบียดแล้วเมื่อกี้พี่เลิกจะเบียดแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เราเดินทางออกจากแม่สอดมุ่งหน้าไปยังอำเภออุ้มผางครับ ระยะทางกว่า 200 กิโลเมตร ด้วยเส้นทางที่ เป็นหุบเขาตลอดการเดินทางครับ ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนักที่จะไปถึงจุดหมายแรกให้ได้ก่อนที่จะค่ำ แล้วสิ่งที่เราไม่อยากเจอที่สุดก็ได้เจอครับ ฝนตกลงมาระหว่างการเดินทาง เส้นทางแม่สอดอุ้มผาง แต่ก็ยังถือว่าโชคดีครับที่พระไม่ได้อยากทำโทษเราอย่างหนัก ด้วยเส้นทางที่เราใช้เนี่ยเป็นหุบเขาตลอดครับ ก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรจะมีวิงเวียนศีรษะกันบ้าง บางช่วงเราก็ต้องจอดพักกินน้ำกินท่ากันบ้าง ก็เป็นเรื่องธรรมดาระหว่างการเดินทางในเขาแบบนี้ 1,219 โค้งจากแม่สอดถึงอุ้มผางครับ จากจุดพักเราออกเดินทางไม่นานนักก็ถึงจุดหมายแรกของเราในวันนี้ครับ
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
คันนี้ขับสี่หรือเปล่าครับพี่
อ๋อขับมาคนเดียวครับพี่ <laughs> หยอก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  มาหอดจะโดนครับนี่โดนไป
ได้ ตั้งแต่หาทุ่มขึ้นครับหาทุ่มเที่ยงขึ้น
อ๋อ เมื่อนี้ให้นอนหนีมันบ่นี่
แมน มักมองได้เลือกเลยแต่ว่าเทื่องๆนี่ของพระ
ที่นี่อำเภออุ้มผางถือเป็นอำเภอที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ เป็นเมืองที่ชายแดนติดกับประเทศพม่าครับ และยังเป็นจุดหมายของนักเดินทางหลายๆคนด้วย คืนนี้เราจะพักกันที่นี่ครับ หลังจากที่เราจัดแจงที่พักกันเสร็จแล้วก็ยังมีเวลาเหลือในช่วงเย็นครับพอจะได้เดินชมเมืองอุ้มผางในยามเย็นรวมถึง หาอะไรกินกันด้วยครับ
อ๋อ
ปิ้งแบบเนี้ยปิ้งออกไปแบบเนี้ย
อ๋ออันนี้คือปิ้งมา
ครับผม
ครับอ๋อร้านอยู่นี่เหรอ
แล้วมื้อค่ำนี้ก็จบลงที่อาหารตามสั่งครับ เรากลับมาถึงที่พักพร้อมกับทีมชุดสุดท้ายที่เดินทางเข้ามาถึงพื้นที่พอดีครับ หลังจากเก็บของกันแล้วเราก็ได้นั่งพูดคุยถึงแผนการเดินทางก่อนที่จะแยกย้ายกันเข้านอนครับ
ใครนั่งข้างหลังมาดิ
นั่งคันนี้ไปก็ได้เวลามันขึ้นไม่ไหวจะได้ช่วย
เราไปไหนกันคะวันนี้เราไปไหนกัน
ไปเที่ยวน้ำตก
เราไปเที่ยวกันเหรอ หนูจะพาเราไปไหน
จะพาไปเที่ยวน้ำตก
เขาจะตีโค้งเลี้ยวไง
อ๋อ
มันไม่รู้
โดยที่หลานก็ไม่รู้เลยครับว่าน้ำตกที่ว่าเนี่ยอยู่ห่างจากเราไปอีก3 วันเลยครับกว่าจะถึง วันที่2ของการเดินทางครับเรากำลังมุ่งหน้าไปยัง บ้านมอตะหลั่วจุดหมายปลายทางของเราในวันนี้ ระหว่างทางเนี่ยคุณครูก็พาเราแวะพักทำธุระส่วนตัวครับเนื่องด้วยจากว่าทางที่เราจะใช้เดินทางเนี่ย ยังอีกไกล
นี่เราวิ่งอ้อม เดี๋ยวเราจะวิ่งอ้อมไปเนี่ย ออกไปที่เดิมอ่ะ
แล้วเราก็เดินทางมาถึงที่บ้านเปิ้งเคิงครับ จากนี่ไปถึงจุดหมายของเราอีกไม่ไกลเท่าไหร่ แต่ว่าเราต้องพูดคุยกันเพื่อที่จะปรับแผนการเดินทางของบางส่วนเนี่ยอาจจะต้องมีการย้ายถ่ายเท หลังจากที่เราจัดการกันเสร็จเรียบร้อยก็ออกเดินทางไปยังจุดหมายของเราในวันนี้ครับ ถึงตรงนี้ก็พอจะเข้าใจแล้วครับว่าทำไมรถบางส่วนไม่สามารถจะพาเราไปถึงจุดหมายได้ แล้วเราก็เดินทางมาถึงจุดสกัดบ้านมอตะหลั่วครับ ด้วยว่าเรามาถึงช้ากว่ากำหนดพอสมควรแล้ว ที่นี่เราจอดพักกินข้าวกินน้ำครับ ไปถึงพื้นที่เราอาจจะต้องเร่งทำงานกันเลย เราเดินทางจากจุดที่พักประมาณ 15 นาทีครับ เราก็เดินทางมาถึงจุดหมายของเราครับ เมืองแห่งหมาก หมู่บ้านที่ได้ชื่อว่าอยู่ลึกที่สุดที่หนึ่งของประเทศไทย ที่นี่ มอตะหลั่วครับ เราเดินทางมาถึงพื้นที่พร้อมกับการต้อนรับของนักเรียนแล้วก็คุณครูรวมถึงชาวบ้านในชุมชนด้วยครับ ก็มีน้องๆมารอช่วยกันขนของ
เรายิ่งเปิดหน้าดินเวลาตะกอนไหลมาหน้านั้นมันก็ยิ่งมาดิ
อ๋อ ครับดังนั้นก็ต้องทำบ่อโพกอย่างที่พี่บอกตรงนี้
ใช่ ทำบ่อโพกแล้วก็หนุนฝายขึ้นแล้วก็อย่างที่อาจารย์ว่าช่วย
ใช่
ทำฝายลดหลั่นทอนน้ำให้มันซับขึ้นอีก
อ่าฮะ
ฝายแบบนี้แหละไอ้ฝายบีเวอร์เนี่ยแหละ เนี่ยครับเปิดตรงนี้เลยครับ ขุดออกล่ะ
เปิดตรงไหน
นี่ครับ
เปิดตรงนี้ จะให้นาไหลไปตรงนี้หรือยังไง
จะขุดเป็นบ่อตรงนี้เลยบ่อกว้างก่อน
อ๋อ เราเอาแค่ดิน
ดินถมนี่ครับ ใช่
นี่
นี่แหละครับไปนู่นนะครับ
แล้วก็เอามาตรงนี้แล้วก็เอามาชม นี่
ใช่เดี๋ยวอันนี้มาใส่ตรงนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาโฟวินไปทุบหินนู่น มาทำตรงนี้ให้มันสูงขึ้น
เอาฟูวีไปอ๋อ เปล่าเห็นที่ไหนที่ห้วย
ที่ห้วยฮะ
ที่ห้วยอนุรักษ์ใช่ป่ะ
ใช่ฮะ
แล้วก็โกเน่แกคูละ แล้วก็โกเน่กันเลยทีนี้แล้วมีตะโกแล้ว กาโฟวีนี่ตัวอุทอดเลิศเลย
PE
จะฝังหรือเราจะลอย
ฝังดีกว่าสายมันไม่เหมาะสำหรับการขึ้นลอยสาย PTT มันย้อนมันจะยืด
สายเหรอ
ต้องฝังดินครับครับ
อ๋อ สายนี้จะเอาลงดินใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็ร้อยท่อ
ได้เลยได้เลยเอาลง
P โอเค
ดินนี่ดีกว่า
ครับร้อยท่อ
ดีกว่ายกข้างบน
PE มาอย่างเงี้ยเพราะว่าท่อ PE เราจะเหลืออยู่ประมาณ50 เมตร
เราขูด
ครับ
เราขูดไม่ช้าหรอกไอ้
ครับไม่ลึกไม่เท่าไหร่แค่นี้นะครับ
ไม่เท่าไรหรอก
ไม่ฮะ
จะเอาตรงนี้เหรอวะตรงไหน
ไม่
หรือจะเอาตรงนี้
ตรงนี้ดีกว่าตรงป่าเนี่ยฮะ
เอาตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับต้องรื้อป่าตรงนี้ออก
เออโอเค
ครับ
เดี๋ยวเผาอันนี้ก่อน
พี่ หรือจะเอาตรงนี้
ตรงนี้เป็นที่ตากปากหมากเขาป่ะ แต่เจ้าบริเวณ
ตรงนี้นี่ได้
ตรงนี้ที่ช่วยเขา
ได้ไหมฮะ
เอาตอนนี้รื้อเลย
ให้ตรงนี้
ตรงนี้ได้เลยครับดังนั้น
อันนี้ผมว่าน่าจะอยู่ตรงนี้นะเพราะว่า
ครับ ครับ
ใช่เข้าไปข้างในหน่อย
เข้าไปลึกหน่อย
เข้าไปลึกหน่อย
ครับ
เข้าไปดูหน่อยเดี๋ยวจะรื้อตรงนี้ออก
ใช่
อยู่ปัวนี่เกี่ยวแพ้อีกวิล่ะ
หลังจากที่พูดคุยแผนการทำงานเสร็จเรียบร้อยก็แยกย้ายกันไปทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายครับ ด้วยเวลาที่เราอยู่ในพื้นที่ค่อนข้างน้อยครับ
นี่แหละเอาวางเลยครับวางเลย
ทุกคนเลยมีงานที่จะต้องทำบางส่วนก็ไปเตรียมของเพื่อที่จะไปทำครัวครับ บางส่วนก็จัดของที่จะต้องบริจาคให้กับน้องๆ รวมถึงทีมช่างก็เร่งมือที่จะสร้างอุปกรณ์ติดตั้งให้กับโซลาร์เซลล์ครับ พี่ๆบางคนเราก็เพิ่งได้เจอกันเป็นครั้งแรกในการทำงานครั้งนี้ พี่ทีมไฟยังบอกมาครับว่าเนื่องจากไฟฟ้าที่เนี่ยไม่ติดมาสักพักแล้วครับเลยจำเป็นต้องรื้อแผงแล้วก็ทำระบบใส่กลับเข้าไปคืนให้เหมือนเดิมครับ
ดีใจหรือเปล่าได้ระบบไฟนี้
หลังจากที่ไฟไม่ติดมาหลายเดือนครับ วันนี้เราเลยฉลองด้วยการเปิดหนังให้เด็กๆได้ดูในคืนนี้ครับ เช้าวันแรกที่บ้านมอตะลัวครับ วันนี้เฮียปลุกผมแต่เช้ามาเป็นเด็กวัดเพื่อมารับบาตรกับพระครับ เราได้เดินชมหมู่บ้านในยามเช้า รวมถึงได้เห็นวิถีชีวิตของชุมชนที่นี่ด้วยครับ เราได้เห็นวิถีชีวิตชุมชน ได้เห็นความเรียบง่าย การใช้ชีวิตของชาวบ้านที่ส่วนใหญ่ที่นี่ใช้ชีวิตโดยพึ่งพาธรรมชาติเป็นหลักครับ
โหอยู่นี่ว่า คือโหอยู่นี่
หลังจากที่พระบิณฑบาตเสร็จเราก็มาจัดเตรียมอาหารเพื่อที่จะถวายครับ ผู้นำชุมชน ชาวบ้านรวมถึงนักเรียนต่างก็มาทำบุญในตอนเช้าพร้อมกันครับ อาหารเราก็กินกันแบบง่ายๆครับ หลังจากที่พระฉันเหลือแล้ว บางส่วนเราก็ทำกันขึ้นมาเพิ่ม แล้วก็กินของที่มีง่ายๆ ที่จะหาได้ในพื้นที่เนี่ยครับ หลังจากที่เติมพลังกันในช่วงเช้าเรียบร้อยก็ลุยงานกันต่อในวันที่2ครับ ด้วยความสามัคคีของชาวบ้านครับทำให้งานของเราคืบหน้าไปเยอะครับ วันที่2ของการทำงานนี้ก็เลยไม่ค่อยกดดันกันเท่าไหร่ก็จะออกชิลๆหน่อยครับ
น้ำท่วม ที่เราสู้ ที่เราสู้ไปว่านะ เอาดินขึ้นมาเลย ไอ้ตรงช่องเล็กๆน่ะ ช่องเล็กๆก็เปิดหากันเลย
ข้ามมาที่ทีมครัวก็เตรียมตัวที่จะเสิร์ฟอาหาร
อันนี้ใส่เพิ่มไม่ใส่
ให้กับเด็กๆรวมถึงทีมงานในมื้อเที่ยงนี้ครับ เราพักพอให้ได้ย่อยไม่นานครับ แล้วก็เดินทางไปขนหินกันที่ห้วยที่เราแวะพักตั้งแต่ขาเข้าแล้วครับ
ဝလေပလာထကလေလဲနေဒါပိုးလေစကရာဘာဘလနဲ့တွင်းတာစီရဲကျဘာလတဲ့စီရ။
เราใช้หินเนี่ยเพื่อที่จะไปถมวงบ่อที่เราเรียงเอาไว้ เพื่อไม่ให้มันดิ้นรวมถึงกันเศษตะกอนกิ่งไม้อะไรต่างๆเพื่อกันไม่ให้เข้าไปในตัวบ่อครับ
โอ้ย เฮ้ยกูไปเล่นน้ำมาแล้วไม่ต้องกลัวหรอก เอาปั๊มอาร์ตจับปั๊ม
ห้ามโดนห้ามโดน
บน เอาเปิด ไปได้แล้วน้ำไปแล้วน้ำไปแล้วโอ้
น้ำไหลแรงมากครับข้างบน
ช่วงสุดท้ายของการเดินทางครับ หลังจากที่กิจกรรมทุกอย่างเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วเนี่ย บางส่วนก็เดินทางออกไปเล่นน้ำตกที่อยู่ไม่ไกลจากบริเวณที่เราพักครับ แต่บางส่วนก็เลือกที่จะใช้ชีวิตอยู่ในพื้นที่เพื่อชมวิถีชีวิตในยามเย็นของที่นี่ครับ
แกรมเป็นไงบ้างแกรม
ใหญ่แต่ว่า
อยู่ไหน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 
พี่แรมครับ
พอแบบทั้งวัน แบบไม่พักหรืออะไรประมาณ2-3 วันค่ะ
อ๋ออันนี้
ใช่ใช่แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะทอช่วงเวลาที่เขาว่างจากงานเงี้ย
แต่ถ้าทอเต็มวัน3 วันถึงจะเสร็จนะครับทอเต็มวันน่ะ
นี่เขาทอ1 เดือนแน่เตรียมรับคณะนี่
ขอบคุณมากครับครู
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับ1 2 3